ประหยัดตังค์พร้อม
เห็นสองหนึ่งพี่น้องเห็นบ่สองหนึ่งนี่
สิพ่วงใส่เบิดมันก็แม่นแล้ว
เห็นบ่สองหนึ่งสี่เดี๋ยวน้องการสองหนึ่งอยู่หม้องไหนสี่พี่น้องเอาเบิ่งดู
<coughs> แต่เบิ่งเงินเลข <coughs> อันนั้นก่อน
นี่เด้สองหนึ่งเด้เป็นเลขหนึ่งอยู่ไส
เลข
นี่สองหนึ่งเด้เห็นบ่
แต่ว่าสามมันคือว่าเห็น
เห็นบ่เลขสองหนึ่งค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเลขตัวใด
ดับก็สิเอามาขึ้นมา
ตามที่อยู่ดับ
อันนี้ก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
นี่เดียวเรียกรับ
เพิ่นกะ
เพิ่นบอกแล้วติ
มันบอก
เออเพิ่นก็บอกแล้วเพิ่นหันบอกว่าเลข
แค่นี้บ่มีออกเลย
คุณยังไงมามาเลย
เพิ่นเพิ่นเห็นเนาะ
งวดนี้บ่
วันนี้เลย
นี่ค่ะอันนี้เตาก็จะเป็นเตา
ไปอีกก็บอก โอ
ไฟบ่แจ้ง้เนาะค่ะเนาะไฟมันก็สูงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่ง
ป่านนุ่งทองขาวเหรอ
เป็นเตาเป็นเตางับ
เดี๋ยวว่าได้ขลาดขึ้นมา
เตางับเตาพับนี่เจ็บข้างหน้าข้างหลังปิดเจ็บ
เต้างับ
เตางับเพิ่นว่านี่เด้
บ่ออกก็เอาตัวนี้นะ
ทั้งก้นเขาอันนี้
แล้วมาใส่กระเรียกตัวนี้
ทั้งก้นปิด
ตัวเรียกตัดตัวนี้
นี่ค่ะ
งับจะ
นี่ค่ะ
ไม่ได้ซื้อหลายคน
เตางับเตาพับเตางับเตาพับบ่
เต้าเอิกหัก
ว่าเป็นอาจารย์ผู้ได้ได้ว่าโอเคโอเคผู้ได้การยกโป้แล้วโอ้
เตาพับเตางับ
เขาว่าภาษา
ได้การแล้วเนาะ
น้ำกระเจ้าฮะ
อืม
อืม
เบิ่งเอาเด้อค่ะตัวใด
เพื่อที่ว่าภาษายังใช่กันนะ
เออแสดงว่าอาจารย์
อาจารย์เพราะว่าโอเคโอเคเนาะโอเคก็สิ
โอเค
โอเคโอเคกับเขาคนเนี่ยคุยกัน
โอเคตัว
นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาน เจ้าที่เจ้าทานปู่ย่าตายายอยู่แถวนี้ก็ได้เด็กเล็กที่มืดบุญไปกาขอโทษขออภัยขอพึ่งบารมีขอให้หูทิพตาทิพขอให้เออคิดความปากผู้ขานี่ขอให้มันคิดมันยำเออเผ็ดคือหมักพริกนี่เข้มคือเกลือนี่เออคิดเมื่อใดก็ขอให้ได้นั่นสาธุผู้ขาบ่มีอย่างใดหันใจเข้าพุทธหันจะออกโทพุทโธ พุทโธ พุทโธธัมโมสังโฆ หันจะออกหนึ่งหนก็สองหนสามหนหันใจเข้าใจออกก็ลูกหันใจออกอนิตินาอารุขมากาลยาอิตาโนโกอาคานังคาวายาปฏินังคาวายาติเกเมอิอิกินะอมติสกาโลนะ ครับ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 เลขตินังคามะนี่ระยะอินะนี่ เออรุขอันนิเคปิตนังคามะนี่อุสุกิกนังคามะนี่สิกะนานะอิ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 กุกุมะฮะฮะฮะนี่อุการกุปิตินังคามะลิยติเอ้ยโกลกาติเอ้ยยุคริกุมคิตนา ครับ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  เออเอตานังคามังคาวายาเตเคเมสา เยี่ยมหมดลูก
ใช่
หมูแบดไง
ยังรู้
หมูแบดตัวนั้น โอ้ยตัวแสบมือ
เลขอีหยังพ่อใหญ่ เจ้าว่าเจ้าว่าเป็นเลขหยัง
เถอะ อันนี้นะ
อ่า
จะว่าดู
ข่อยก็บ่ทันได้ว่าแล้วข่อยบ่ทันได้รู้ว่าเป็นเลขอีหยังเนาะ เบิ่งจั่งหนึ่งกะ แนวเพิ่นกองอยู่หม้องเดียวเนาะ
เออ
เป็นเลขอีหยัง
เดี๋ยวยืมเพื่อน
เทียนพุ่นล่ะเนาะ
นี่
จักสิเป็นรูปหยังแล้ว เบิ่งอยู่หลังเตานี่
ไหนเบิ่ง
หลังเต่านี่ก็เป็นเลข
สอง
ฮะ
หลังเตานี่ สาม เออเออเออโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ถามพ่อใหญ่เนี่ยเขาเจ้าตามเขาเจ้าบอกเจ้าตัวไหน
เออเออเออหกสาม
ฮะ
เขาเจ้าบอกเจ้านะ
เออเออ ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลย
อืม หกสามนี่
บ่พ่อใหญ่ตรงเลยบ่
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งก็ได้
เอาเบิ่งเบิ่งเพิ่นกำลังติงนี่
เดี๋ยว
เพิ่นติงไปติงมาอยู่หั่น พญาเต่าก็ได้
บ้าสาม
<coughs>
หกมาคักเลยเว้ยหกนี่หกสาม
หกนี่แม่นแน่นอนเลยบ่
จักอยู่หม่องไหนบ่ใหญ่
เออเออ นะ
อยู่เทียนบ่หรืออยู่หลังเตา
อยู่หลังเตา
อยู่หลังเตาเราเห็นอยู่หลังเตา
อยู่หลังเตาเทียนนี่
เทียนนี่หันสิเป็นเลขอัน
ยังบ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เออ
เอามาเป็นตามายืมดู เจ้าใช้แว่นตาบ่ได้ไว้ทั้งหน้าผากมันก็บ่เห็นเนาะ
อ่าใส่แว่นตาอยู่ทางหน้าผากก็เวทแล้ว
โอ้ ขยายตัวนั้นว่าขยาย
อ่าเบิ่งดูพี่น้องเขาเจ้ามันเป็นเลขอะไรนี่
โอ้คักนี่เนาะ
คักบ่
นี่เบิ่งหกสามนี่นะ
เฮ็ดได้สามงวดได้นี่
เอ๊ะได้สามงวดบ่เพิ่นว่า
เออเออเออ
ว้าคันตรงเป๊ะมันก็จะได้สามงวดแล้วคันบ่ตรงก็คือสิได้เอ็ดงวดเดียว
ใช่หกสาม
เออนี่นะเลขสามแน่นอนโอ้
หั่นแหล้ว
อยู่มองแห้งๆนี่บ่พ่อใหญ่
อืม
โอ้จะอยู่ไส
เบิ่งตำตาเทียนแล้วแต่เก่าแต่ว่า
ขึ้นมาตัวเลขนี่นะทั้งหลังได้เลย
เทียนก็เฮ็ดจังได๋คือ
เออทางหลังเห็นอยู่เลขสามค่ะ
เออ
คือเด็กน้อยขี่มังกรนี่เทียนอันนี้ก็ได้
เนาะ
เนาะ
เออ
คักแล้วเฮา
คือเด็กน้อยขี่ม้ากันกล้วยนี่
เบิ่งจังหนึ่งก็คือเลขอัน
เลขสองเนาะ แม่นบ่หก
เลขเก้าบ่เลขเก้าเลขหยังไปแต่ว่าเลข
เออเออเออคืออันนี้โอ้ยสองคักๆเลยเว้ย
สองบ่
เออ
เลขที่สองมันได้อวยไปทางไหนดู
สองจังได เดี๋ยวนี้
ครับ
มามาเบิ่งอันนี้
อวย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  เอา
เออเออเออ
อวยดูหมุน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัน
บ่เห็นบ่จัก
มึงกินคือเลขสี่นี่แหละ
ที่จังได
เอาคือว่าขีดมาสินะจะสิละขีดลงใต้สินะ
เมื่อเมื่อสมสมมุติว่า
ก็เบิ่งแต่หลังเตาผู้ใดดีแน่ได้ได้หลังเตาหันเออ
เนี่ยพ่อใหญ่เวียนเป็นจังซี่จะเฮ็ดจังได๋จะว่าเลขอิหยัง
หลังเตาเห็นอยู่เลขสามแต่ว่าข่อยมากขึ้นมาแรกข่อยส่องเบิ่งข่อยเห็นเลขห้าอยู่หลังเตา
มองแห้งๆนี่
เออ
เออ
ผมเห็นเลขหกที่แรกหันหกสามหัน
ว่า
อ่าพ่อใหญ่จะเบิ่งดูบัดนี้เบิ่งแห้งๆเอ้า
เออเออโอเคโอเคโอเคหันเลย
บ่เห็นบ่เห็น
แต่เก้าเขาเจ้าส่องมันโทรศัพท์หันตัวตัวเลขมันจังเห็นชัดแต่ว่ามันก็ น่ะเบิ่งจังสิจะว่ามันคือเลขสี่บ่นี่
บ่เห็นบ่เห็น
ขีดชืดจืดจืดลงมานั่น
คือแบบนี้
เออ
ครับ
เลขสี่ก็เขียนบ่งามโพด
เมืองทางนี้มันคือเลขเจ็ดนะฮะ
เอา
คือเด็กน้อยเขียนบ่เป็น
เออนี่นี่นี่มันคือเลขเจ็ดเนี่ยนี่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 
เออ
นั่นดี
นี่ นี่เจ็ด
อยู่หม้องห้องน้อยๆเห็นบ่
เออ
จักเบรกอีหยังเราเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะห้องห้องน้อยๆนี่เนาะ
เออ
โอ้ห้องน้อยๆเป็นสายเห็นไหม
อืม
เอาหม้องใด
อันนี้แล้วเบิ่งตับเบิ่นเบิดเลยนี่เออห้องน้อยๆมันน่ะนะ
นี่บ่ เออหม้องร่องกลางนะบ่
อืม
เดี๋ยวไว้สักพัก
เบิ่งเบิ่งเอาบ่ได้เห็นอยู่ไสก็เบิ่งเอา
เมื่อบ่เป็นดอก
ดวงไผดวงมันเนาะ
บาดนี้ดวงไผดวงมันตาดี
โอ้
เออ
ได้ตาร้ายเสียแล้วนี่
สี่
แม่นบ่เจ้าได้เลย
สี่
บ่แล้วเขาแปล
ให้อาจารย์แล้วแปลให้
อาจารย์เพิ่นให้ตัวใดสาภาเพิ่นเว้าอัน
ถามเพิ่นน่ะเนาะ
อันที่เพิ่นทำเอาอ่ะ
ฮะ
บ่พ่อใหญ่เพิ่นให้เจ้าตัวใดสาเพิ่นว่า
ขอยบ่ได้เพิ่นเว้าว่า
อุ้ยเห็นแปดแปด
มาแต่ทางใด
เจ้าถามบ่
นี่นี่โอ้เออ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 เก้าเก้าเก้าสามเก้าสามบาทนี่แน่นอนเลย
แปดอยู่หลังเต้า
นี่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 
เก้าสามหรือหกสามมันแรกก็บ่หกสามมันกลับหัวบ่
เออเออ
โอ้เก้ากับอันนั้นเดียวกัน
เก้ากับหกมันกลับหัวบ่
อืมอันบ่อันตัวเดียวกัน
เออเออ
เออกลับ
อืม
คล้ายๆเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งน่ะ
หัวเนาะ
เออนั่นน่ะ เบิ่งทางนี้หนหกบาทนี่
อืม นั่น
เออเบิ่งทางนั้นหดเก้า
เออเออมันกลับกลับกลับ
เออมันกลับกลับ
หั่น
อืม
เออเก้าเออกลับหัวสามนี่แน่นอนอยู่แล้ว
หัวเนาะ เออสามเห็นชัดอยู่สามอยู่หัวหลังเตา
เออ
เก้าสาม
เบิ่งดูบาทนี่ตัวนี้
ปีนขึ้นมาเบิ่งดูพ่อใหญ่
จับขึ้นมา
มันสิอยู่ในอันนี้บ่
เบิ่ง
มันเหลื่อมตาเนาะแถวนั้นโคมเนาะ
เออ เอาเบิ่งดูเทียนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทียนมาเบิ่งก่อน
นี่ที่เลขสามเป็นบ่พี่น้องนี่เลขสาม
นี่ใต้เฮียน
อืม
ไม่ใช่
สวนสวนใต้เฮียนเลย
วินี่เลขสามอยู่หม่องนี้เด้บ่นี่นี่นี่เห็นเจ้าเห็นเลขสามบ่นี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 ่บ่นี่นี่
แต่เทียนมา
อันขาวๆหั่นเนาะ
เออ
สามบ่นะ
เออ
สวยสามหันมา
สามหยังสามสี่
จักสามอย่างแล้วนี่สามแปด
เต่าสี่ขาพญายเวียน เบิดเมืองมันเก็ดน่ะนับเอาบาดนี้เก็ดเต่า
มันมีเกล็ดอยู่บ่
นี่กาบมัน
โอ้สิไปนับโอ้ไอ้หลังมันน่ะบ่หลังเต่าน่ะบ่
รอน้ำอาจารย์ปนนี่เองคล่อง หัวมันอีกหัวห้าหัวหก
เออ
คุณน่ะไปไปไปเอาหัวหาหัวหก
หกสี่หกห้า
มันก็ลอยตูพุ่นแล้วเขาจะไปเอานั่น
อันนั้นกะละมังนี่ก็น้ำก็หนึ่งกะละมังก็ศูนย์ก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งล่ะ
โอ้ เอออ่างนี่ศูนย์เต็มเต็ม <laughs> ขันนี่
โอ้ยแต่สูว่าไปรถ
เบิ่งเอาละหางวาว
ซื้อรถ
ซื่อ
จับได้ป่ะเต่านี่
จับได้
หุอยู่บ่พ่อใหญ่เอาว่าจมล่างอยู่บ่
เออ
หืม
เออหก
ขังไว้น้ำกบมันก็
บ่ได้บ่ได้ล่างแล้ว
หกสามหกสาม
จับจับได้มันบ่
เออเก้าได้เก้าสามก็ได้
จับได้จะได้ยามันกัดเท่านั้นน่ะ
จับได้
สามตรงอยู่แล้ว
สามสามนิ่งเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
อืม
โอ้โอ้โอ้ตกใจ
สามสี่
ถ้าสามีมันก็บ่ยากแล้วถ้าสามไปรักสิบหัน
ผมได้ละ
เออเอาไปลักที่ใด
คุยว่าอยู่
เออ
จุมันเปลี่ยน
สามไปรักสิบมันบ่ยาก
ได้หกหกสามนี่
บ่
ชัดเลยเออเห็นที่แรก
เต่า
บ่ยากเอามา
หืม
เต่าพับบ่นี่แล้วเต่างับนี่
เต้างับเต้าตรงเออเต้า
เต่างับ
ใจมันก็งับทั้งนี้เด้ทางนี้มันก็งับตัวตัวนี้ก็งับนี่ตัวนี้ก็งับนี่
งับเข้ามาบ่โอ้ปิดอยู่ได้ล่ะปิดอยู่ได้เลยเนาะ แห่งปิดหัวคือแปดเจ็บดีแท้สัน
นี่ ตัวตัวนี้ก็ปิดตัวนี้ก็ปิด
โอ้นี่ดิ เจ็บดีขนาดเลยพุ่นน่ะข้างนี้ก็ปิดงับเต่างับอันนี้เนาะ
เออ
เต่างับบ่แม่นเต่าเต่าเอิกหักบ่
เสาหัก
อกหัก
แต่สิเว้าไป
เอิกหักแต่ว่างับมันบ่เต่างับตัวนี้
เออเอองับ
มันจะปิดหน้าปิดหลังนี่นะ
จักเป็นตัวผู้ตัวแม่นี่พ่อใหญ่เจ้ารู้จักอยู่บ่นี่
เอ้า
ครับบ่จัก
หกสามมาเลยนางเต้าเนี่ยอันนี้บ่พอเอ้ยบ่พอกัน
ข้อยสิเอาตัวผู้มาพับขายนะเอาทรายมาลง
อายุตัวตัวเมียแล้ว
อืมเลย
เออบ่เห็นเลย
มันอ้วนบ่
มีอย่าง
เจ้าก็บ่ยากหยังเจ้าก็เอาทั้งตัวผู้ตัวเมียมาใส่
บ่เบิ่งหลังเตาบ่
จักสิไปเอาไสบัดนี้ตัวจุ่มงับนี่
เลย เอาเอาเต่าธรรมดาแล้วบ่เอางับแล้ว
เก้าสามหกสามซื้อ
อืม
มันมีสายพันธุ์อยู่เนาะ
มามันก็สิเป็น
เตา
<laughs> คือเต่าสามชั้น
บ่มันมันก็มันก็ต้องเป็น
เอาเก้าสามชั้นไปใส่เลยบ่
เออ มันก็ต้องมีมีแบบของเขาอยู่แล้ว มันก็ต้องมีสายพันธุ์ของเขาอยู่
เลี้ยงเต่าขายนี่นะ
เอาเลี้ยงเอาเลี้ยงไม่เฮ็ดไรเนาะ
เอาทรายมาลงเนาะเฮ็ดกำแพงอะเนาะ
เออ
มันก็ได้อยู่ว่า
เอาตรงนั้น
อันคอยว่าคัน
นี่จะหกสามหรอก
สิบ่ได้หลายก็ซื้อเลขอะบ่
อันนี้บริฟัง
หกสามเก้าสาม
นี่เด้เอิกเอิกเขาพับ เอิกงับ เอิกอิหยัง
หกสามเก้าสาม
นี่เด้โอ้ยปิดดีเด้อล่ะเนาะ
เอา อยู่นี่หด
ปิดดีอยู่
เอามึงเบิ่งเอาอีแนมบัดมันแห้งเอามาเบิ่งใหม่เอามาวางพี่
เจ็ดเจ็ดสองเด้ออยู่นี่เด้ออยู่นี่เจ็ดสองเด้อ
ทายมันดูบัดเอาหึ
เจ็ดสองเห็นแล้วบาดนี้
ใส่เอามือจะออกลูกข่อยสิถ่ายรูปเบิ่งนี่
พุทธธรรมะอารยะปฏินะ
เอาดูกา
เออ
แม่นบ่
มันแห้งเอา
เจ็ดสองเจ็ดสอง
แล้วมันเห็นเนาะ
นั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขก่อน
เจ็ดสองนั่นนี่
เจ็ดสองอยู่ไส
นี่อยู่พี่มาเบิ่งรถนี่
เอออยู่พุ่มเจ้าบ่
เออ
บ่อันอยู่ห้องกลางหันเจ็ดเนาะ
เออ
แต่ว่าอีสองอยู่ไสบัดนี้
เออเดี๋ยว จะจะเบิ่งก่อน
สองนี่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 สองนี่มาเบิ่งดู
นี่ค่ะพี่น้อง
เอาสสรุปดูพ่อใหญ่
เพิ่นอ่ะ
ไป
บัดนี้
นี่
เออ
สรุปว่าอยู่หลังเต้านี่นุ่งนะว่าหยังสามสามหกเนาะ
หกสาม
เออสามหกหกสามกลับเอา
นี่นาเลขสามนี่นาเลขสามนี่นา
สามสามหกเก้าสามสาม
เออ
เลขสามนี่นา
เก้า
เออนี่นี่ชัดละดิ
นี่เลขสามชัดขนาดเลยนี่เห็นบ่
เจ็ดสองนี่
แต่เลขเจ็ด
ไปไปไปเบิ่งเลข
นี่เด้นี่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 เห็นบ่
เจ็ดสองมาเบิ่งแต่เทียนบ่
ที่ไหนเลขสาม
นี่นี่นี่
เบิ่งน้ำ
แบบนี้
เออ
เทียน
คือบ่
นี่นี่นี่เจ็ดนี่แน่นอน
เห็นใจผมบ่เห็น
เต่านี่ละนี่เด้เห็นเด้นี่นี่เห็นนี่เห็นบ่นี่
เห็นบ่ เห็นบ่จะเฝ้าเบิ้ง
แล้วที่เลขมันอยู่ที่ใด
นี่ นี่นี่อันเดียวนี่ว่า
นี่เอาจะเฝ้าใต้โยมมัน
เอออยู่นี่ก็มีเลขสามอยู่หม่องหลังเต่านี่ก็มี
เดี๋ยว
เออที่เรียกว่ามัน
นี่
นั่นนะเจ็ดนี่
แห้งๆนะ
แห้งๆอยู่หม่องหลังเต่านี่เลขสามชัดอยู่ตอนคอยไปแรกๆเขาก็ว่ามัน
เห็นบ่นี่ นี่มานี่นี่เจ็ดนี่
ที่ไหนเนี่ย
นี่สองนี่เห็นบ่นี่
กูคือบ่เห็น
นี่นี่เลขสามนี่โพนี่เลขสามอยู่นี่บ่นี่
มันก็ที่แหลกแต่บ่ใหญ่บ่มีหรอก
ไหน
นี่นี่นี่มองนี่
ชื่อสองตัวนี้แหละ
ใช้เจ็ดสอง
นี่
อืม
นี่
นี่นะมาพี่มาอยู่น้ำข่อย
นี่
จบเห็นนี่บ่
เออ
นี่บ่เลขสาม
ข่อยที่อธิบายให้เบิ่ง
ที่เจ้าเอาเจ็ดเจ็ดนี่
จินตนาไปแล้ว
เลข
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันเจ้าตัวตัวใหญ่ๆเจ้าถามมันสิแม่นสองบ่
สามนี่นะเลขสามนี่นะเห็นบ่
นี่บ่
อันนี้นะ
อืมเลขสามบ่นี่นี่
ไปเอเลียนนะ
นี่บอก
อืม
นี่เลขสามชัดๆเลยนี่เลขสาม
สองชัดเลยนี่สองนี่ นี่เออ
นี่
แม่นสามหมดเลยเนี่ย
อันนี้
สามคักแล้วนี่นะ
เบิ่งนี
เบิ่งผ่านกล้องนี่
่
เจ็ด
ยังชัด
จินตนาการเอาจินตนาการเอาเนาะ
สอง ซื้อเลยซื้อเลยเดี๋ยว
สามแปด
จะเศร้าบาทเลย
นี่นี่เห็นสีเห็นคักเลยนี่หันบ่นี่
ว่า
จักร้อยอยู่
สิมาเช่าซื้อหยังเป็นนั่น
นี่ค่ะเต่าเต่า
เลขบนเนาะ
เต่าพับเต่างับ
อืม บนล่าง
เจ็ดสองกับ
นี่เด้
ซื้อหกสามสาม
ล่าง
อืม
หกล่ะเลยเจ็ด
เจ็บเจ็บนี่
เออ
สองสองเจ็ดล่ะเก้าสามสามเก้าล่ะ
นี่เจ็บดีอยู่เด้นี่ค่ะเจ็บดีอยู่นี่ดิ
อืม
หกกับเก้ามันตัว
เก้านี่ก็
นี่เด้
เดียวกัน
เบิ้ง
ทั้งพี่กระปิดดีแท้
มันแบบว่าเบิ้งเทื่อนี่เห็นเก้านะ
นี่ หัวเขาจะป้อนออกมาเนาะ
มันอวยมันอวย
อวยอวยละเห็น
อืม
แต่ว่า
เก้า
เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
เขาปิดดีอยู่เด้ค่ะพี่น้อง
เออตัวเดียวกัน
เออ
อืม
อันนี้มันแน่นอนเลยนี่
จะเบิ่งเอาเบิ่งตาดีได้
อืมไปไป
เจ็ดสอง
เรียกละตัว
เออเจ็ดสองนี่แน่นอน
ไงแล้วอยู่หั่นแล้วเบิ่งเลขยังบ่แล้วยังบ่ชัดบ่เจนอยู่
ไปเอาเต้าลงมาให้ให้บัวผลเต้าลงไปข้างล่างไปไปไปลงล่างไป
เท่าใดก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
มามาโจมมาเบิดแล้วนะ
เพิ่น
ไปละ
เออ
นั่ง
ขันน้ำเด้สัน
โยมให้ตัวนี้ไปอยู่พี่
โอ้มันหนักเลย
สามหกโอ้โห
อืม คันได้รักทิพย์ไม่ได้ไม่ได้ยาก
ว้า ยผู้ใดบ่เห็นคอยเห็นบาดนี้
มันเข้ามันเข้าพอดีเลยบ่เนี่ย
ไปสู้จังได๋กะแจแก้วนี่ดิ
เข้าพอดีเลย
ก็ซื้อแต่เท่านี้นะ
สองสองหนึ่ง
นี่เด้สามเก้าก็มีนะ
หืมสองหนึ่งนี่นะ
สามเก้าก็มี
เห็นไหมพี่น้อง
เออ เนาะมันก็บ่ยากอะคือเจ้าบอกว่าบ่ยากเจ้า
ว้ายก็ชัดเจนแท้นี่
ไม่ยาก
ลงมา
โอ้ยเอามาบัดเห็นบัดนี่
คันได้รักทิพย์
ขย้อนเจ้าบ่เบิ่งเนาะซั่นจะลงมา
นี่นะแก้ว
เออเออเออเห็น
หมูเบิ่งอยู่
สองหนึ่งนี่ชัดๆเลยนี่นะ
ตัวตัวเลขนะ
เอาบ่
แต่
เลย
สามตัวสามตัว
ว่าสามแท้ละ
คันว่าสามเทพไปรัก
เลยแก้วสามตัว
มันบ่ยาก
ทิพย์นี่เฮาเฮา
เห็นสามตัวเลย
ทำได้แล้วเงิน
เห็นสามตัวเลยพี่น้อง
ไหม
ปาดสองหนึ่งชัดๆเลย
เลขมันยังหนึ่งมันคือคักแล้ว
คันเต้น
เห็น
มันออก
ว่าสาม
บ่เห็นบ่
สามตัวได้
ไปรักทิพย์นี่
เห็นบ่
เลขกัน
สองหนึ่งคักๆเลยนี่
เฮาทำได้เงิน
นี่สองหนึ่งคักๆเลยนี่
หกศูนย์มีบ่
สองหนึ่งนี่นะ
มี
หกศูนย์มีบ่งวดนี่ในในล็อกเจ้าน่ะ
อืม จะเบิ่งดูนี่นี่นี่ สองหนึ่งเห็นบ่
มันมีเบิด
โอ้กล่องเขาคือบ่เป็นสิเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
บ่มีซ้ำ
หกศูนย์มันบ่มีมันบ่มีหก
จะปรับกล้องใหม่ก่อน
ประหยัดตังค์พร้อม
เห็นสองหนึ่งพี่น้องเห็นบ่สองหนึ่งนะ
สิไปพ่วงใส่เบิดมันก็แม่นแล้ว
เห็นบ่สองหนึ่งสี่เดี๋ยวน้องการสองหนึ่งอยู่หม้องไหนสี่พี่น้องเอาเบิ่งดู
บ่แล้วเจ้าต้องหา
ถ้าเบิ่งเงินเลข
หาตัว
นี่เด้สองหนึ่งได้บันเด็กหนึ่งอยู่ไส
อันนั้นก่อน
ลัก
เลข
นี่สองหนึ่งเด้
ทิพย์แล้วก็มีสิบห้า
แต่ว่าสามมันคือว่าเห็น
เห็นบ่ เห็นบ่เลขสองหนึ่งค่ะพี่น้อง
มีมาใส่เล็กดับ
เลขอะไร
ดับก็สิเอามาขึ้นมา
สามสี่หรือสาม
อันนี้ก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
นี่เดียวเรียกรับ
เพิ่นกะ
เพิ่นบอกแล้วติ
มันบอก
เออเพิ่นก็บอกแล้ว เพิ่นหันบอกว่าเลข
นี่ แค่นี้บ่มีออกเลย
คุณให้มามาเลย
เพิ่นเพิ่นเห็นเนาะ
งวดนี้บ่
วันนี้เลย
นี่เพิ่นว่าจังไหนพ่อเพิ่นเพิ่นว่าจังไหนให้มั่นใจพ่อใหญ่เพิ่นตัวใดก็
มั่นใจเจ็ดสอง
นี่นี่
เจ็ดสอง
บอกตัวเก้าบ่
อืม
โอ
เจ็ดสอง
้เจ็ดสอง
ตัวเก่าได้เจ็ดสอง
เจ็ดสองเพิ่นเลขเก้าได้พ่อใหญ่เลขเก้างวดก่อนเพิ่นได้
สองเจ็ด
หมดก่อน
เออ
งวดออกเพิ่นออกสองเจ็ดสองเนาะ
มันยามออกนะ
เออ
สองเจ็ด
ใส่
งวดก่อนงวดก่อน
สองอะเนาะ
อืม
งวดก่อนน่ะสอง
สองเจ็ดสองแล้วซื้อบ่ได้ฮะ
อืม
ซื้อบ่ได้เสียเงินพันหนึ่ง
มั่นใจ
เออ
มันอั้นนี่สาม
ในหลังเก้าหัน
มันซื้อบ่ได้แต่ว่าซื้อ
เลขอันนั้นเด้อ
สตัวไหน
อ้อมๆไป
เลขบน
ฮะ
บน
บนบ่
อืม
โอ้ยหลังเต้าเลขบนบ่สามหกค่ะ
อืม เก้าน้ำเด้อ
เก้าสามหกสามหก
หกกับสามกับตัวเดียวบ่
เออที่ ที่เห็นคักแท้มันก็หกสาม
หกสามสามหกกับเก้าสาม
เออบัดมันที่
มันมันอวย
สามเก้าพี่น้องกลับ
ไปที่มาเราเห็น
ไปมันอวยไปเป็นเป็นเลขเก้า
กลับหัวกลับหาง
โอ้พระอาจารย์เห็นหก
ตีลังกา
เออ
เออมันตีลังกา
สาม
เออเพิ่นเห็นหกเอ่อสามหกหกสามกับเก้าสามสามเก้ากลับกัน
แต่ว่าเพิ่นเห็นไม่ทันเนี่ยเพิ่นเห็นก็เจ็ดสอง
เจ็ดสองมั่นใจขนาด
เออเพิ่นเห็นเจ็ดสองมั่นใจเพิ่นว่ามั่นใจขนาด
มั่นใจ
มันบ่เป็น
มั่นใจ
มั่นใจบ่พ่อใหญ่มั่นใจบ่
มั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าสุด
โอ้อาจารย์เพิ่นมั่นใจ
สุดแต่นะพระ
เอาสวมตะกัน
สุดแต่นะพระอาจารย์ตัวเนาะพระอาจารย์
เอ้ยสุดน้ำอาจารย์เพิ่นเอ็ดแล้วผู้เพิ่นเอ็ดผู้ผู้เดาเพิ่นซื้อเนาะ
เรื่องที่จะเป็นยังไงบ่ดีตัว
อืม
เพิ่นเว้ากันว่าโอเคโอเคขอกัน
สามหกหก
เออ
อันนั้นล่ะเอาพี่น้องเอา
ข่อยเมื่อยขนาดได้ข่อยเสกนั่น
เออขอยก็เห็นเจ้าเมื่อยอยู่ดอกเพราะว่าเจ้าโอเคเจ้าคุยกันกับเราโดนเติบอยู่
เจ็ดเนาะ
เมื่อแต่มื้อเทศแหละครับมัน
แล้วมันถือเลยที
จ้าๆนี่ก็ยันแต่เจ้าหลงเต้นนำบ่ทันพุ่นแหละ
ยันเจ้าเศร้าเมื่อยพุ่นล่ะค่ะมันถึกตรงตรงๆหั่นนะ
ยันได้แก้เสือเต้น
แล้วมันถือกันเนาะ
เออครับมัน
ค่ะมันเอาเข้า
ว่า
ถือ
ตรงๆนั่นเพิ่นว่าตรงๆเลยบ่งวดเดี๋ยวเพิ่นเอาพ่อใหญ่
อืม
ตรงตรงเจ็ดสอง
โอ้
เจ็ดสองนี่เห็นไหม
ตรงๆเลยบ่
เออเออเออ
อืม
เจ็ดสองตรงๆเนาะ
เอาเอา มันก็มีเนาะเพิ่นจะ
เออ
ยา
ให้ให้
เออ
มันออก
ตรงตรง
สองเจ็ด
เอาพี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อเพิ่นว่าผู้เพิ่นเอ็ดเนาะเพิ่นก็คือว่าโอเคโอเคอยู่ได้อล่ะ
อืม
ถ้ามือถึกเลขนี่พ่อใหญ่มันบ่มีปีมีแค่มันก็ม่วนโลดเด้คันมือถึกเลขคันบ่ถึกนี่เมื่อยขาก็ลอย
เอา เออ เอาใส่พิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
เรื่องพวกเราเนี่ย
อันนี้ก็
คันคือแล้ว
เสียประจำ
บ่ได้ ให้อันงมงายเด้อค่ะ
ใบไม้
พี่น้องเป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางของ
พัดลมพัดใบไม้ก็ว่ามันคนยิ้มใส่อยู่เด้
เสียโชคมื้อนี้กับวันพระเนาะมื้อนี้วันพระใหญ่ซ้
สองพันสามพันสองพันสามพันเนี่ย
อืม สิบห้าคำเหรอ
ำวันพระใหญ่สิบห้าค่ำได้มื้อนี้ค่ะ
มันจะรู้เลยเอาบุญเลย
วันพระจันทร์เต็มดวงพร้อมมัน
โอ้ยได้รับทิพย์เด่น
เอาพี่สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้แล้ว
เนาะ
ได้รับทิพย์กับจำเขาได้
ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
หลังจาก
จักเดี๋ยวมาแต่